สวัสดีครับ วันนี้พามาดูบรรยากาศที่ สะหวันนะเขตนะครับผมประเทศสปปลาวนั่นเองนะครับ ผมเป็นคลิปจากน้องซันเหมือนเดิมนะครับท่านผู้ชมก็คือขอให้น้องถ่ายมานะครับ ผมมาดูบรรยากาศนะครับ ผมด้วยกันนะครับ ผมคลิปนี้ก็จะไม่พูดมากนะครับ ไปดูกันเลยครับ
ทำอยู่พี่แล้วมึงไปเที่ยวยังมันน้ำมัน
วันนี้ครอบครัวของน้องก็จะไปไถนากันนะครับท่านผู้ชม
นอนน้ำแซมนี่แหละนี่นอนน้ำแซม ถ้าน้ำมันซื้อรถ
ก็จะมาดูบรรยากาศนะครับ ดูค่อนข้างที่จะ
จะหน่อยเว้นชื่อแล้วก็
ชื้นนะครับ ผมก็คือน่าจะเย็นนะครับ
ไปใหม่เลย
คิดถึงบรรยากาศบ้านนอกมากเลยนะครับท่านผู้ชม
ซื้อน้ำมันแสนสาม
ก็คืออยู่กรุงเทพเนี่ยมันไม่มี คลิปลงนะครับท่านผู้ชมผมก็เลยต้องเอ่อพึ่งน้องนะครับ ผม
แสนสามสิบน้ำมันแพง
น้องเอฟซีนะครับท่านผู้ชมก็คือรู้จักกันได้นานแล้วนะครับท่านผู้ชมก็คือเป็น เอฟ ซี นะครับ ผมรู้จักกันได้ประมาณโอ้โหหลายปีแล้วครับท่านผู้ชม ก็สนิทกันก็เลยเออให้น้องเขาถ่ายมาให้นะครับ บรรยากาศก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ผมก็เดียวกันนะครับ ผมทุ่งนาเหมือนกันเลยนะครับ
จะไปเอาไปซื้อน้ำเขาหรือว่าลูกสาวลูกสาวไป ก็ได้กระตุกก็ที่ไปอีกคน
หน้าหนึ่ง
เสียงบาผ้าผมจะได้นี้หรอวะตะกี้
หน้าก็จะปั้นแล้วก็จะเป็นหน้านี้
ฟังไม่ใช่หน้าอีตึกนะ
หน้าหัวไอ้พูน
บอก มันนี่หน้าไพ่ในหน้าอีเรื่องกับนี่
หน้าป้า
แล้วไหน
นี่เด้นี่
เออแล้วไพ่เฮ็ดบัตร
เอาเลย
เออปันกันในนั่น เอออีเรื่องอะไรพี่โฮมเด้
นี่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 ผ้ากล้างไปแบบที่ ป้าตกมอนอันนี้ป้าเรื่องเป็น
เออ นั่งแต่เบาท่านี่ด้วยกัน
อันนี้แถวกลางเตียงก็จะ ไปมาสิ
เออเออเออเอากับข้าพวกไปพวก
มีเลาะทั่วอีกบัดนี้
ตอนพวกแม่บักเส้น ได้เบิดระบอกกล้านะ ได้กล้าได้มุ่งเบิดระบอก นอนหน้าบ่ ได้นอนหน้าบ่
นอนเพียงหากลับมาเดียวนี่ มือได้ก็มาเผาตาแต่คนโตนะ
โอ้ยพูดว่าลังหู อันนี้
มือได้ก็มาเผาคนโตมือได้ก็มาเผา
เออ ได้แล้วผมแม่
นั่นแหละ
ผมเมื่อจะค่อยกินมัน ให้อายุนั่นเลยลูกลายยังไหว ตุ้มต้อมมอมหีกันลูกกระสุนตัว ปล่อยลูกน้อยอีกแล้วปล่อยว่าอันตราย ไปใช้ถ้าเราบังบินบุกเบิ้ล ไปใช้หน้าแรกบิ๊ก
บิ๊กก็หาก็ไป
บ่บิ๊กกับมึงอ่ะ
เมื่อ
จะซื้อน้ำไผ่ถ่าน
โอ้ยซื้อน้ำอัน นี่แหละเด็กอันนี้แหละ สิบพันสอบนะ
บ่
ซื้อ
อ่านี่ก็คือน้องซันนะครับท่านผู้ชมคือเขานี่แหละครับก็คือน้องซันนะครับผมเป็นคนที่อยู่แขวงสะหวันนะเขตนั่นเองนะครับท่านผู้ชมดูหวีปักหัวเลยครับท่านผู้ชม แล้วก็ใส่แว่นด้วยนะครับผม เมื่อกี้พี่ชายของน้องซันนะครับ นี่ก็กำลัง มุ่งหน้าไปทุ่งนานะครับท่านผู้ชมก็จะไปไถนานั่นแหละครับ
หืม <laughs> ผมหน้าแกเป็นอะไร
เนี่ยทางหน้าประกอบ ทางหน้าประกอบ ไปนำทางบ่ ไปนำทางหรือจะไปทางหลัง
ทางนี่ ไปแล้วแต่เจ้า
ไปหลัดมาทางทางอย่าง
ก็ได้
หลัดน้ำกันหน้านี่ขนาดมันมีน้ำมันบอกเป็นหน้าหลัดเลย เสียงตะขอนี่ เสียงใครเนี่ยไม่เห็นอาย อันเนี้ย
ไม่คอยมา ตอนนี้อาการเป็นยังไงบ้างครับ ขอสัมภาษณ์หน่อย เมื่อย
เนี่ยบอก
จบในงาน จบข่าวในพระราชสำนัก
โอ้เปิดที่หอนนาไม่ง่าย คุณน่าไปนำทางรถคุณน่าจะขี่รถจักรเพื่อจะแต่หนทาง ทำกันเอาอย่างหลัดมาหาเสียเลย แล้วก็เบิ้งเอาวันนี้เที่ยวตัวใด ให้เบิ่งทางที่เสียงประกอบ นี่โคตรแท้อีแท้
ฮะ
นี่มึงสิได้ตัดมามงาไม้สิ เด้อขอตีนขอ แบะให้เด้อมันเด้อเป็นเป็นหน้าก็เด้อ บดซื้อเพียงมาตอดได้มัน นี่นี่นี่มึงตัดแถวนี่ ไปยก ตัดก็ได้มันงำ
แม่นเบิดนั่นอยู่ฮะ
แต่หน้าพระเฒ่าจานได้ในกูเหยียบ ให้นั่นจังแม่น
บ่
หน้ามักล้านเหยียบประเข่งเหยียบมันก็หน้าพระเฒ่าจาน เบิ่งดูมักขามกกนี่เป็นบ่ ใหญ่แหละ มาชอบหัวปกเลย เฮ็ดได้แบบนี้ อืม
โทรศัพท์สิ
ตัวนี้นี่ทางตัวนี้ คุณภาพรถกับเบื่อน้อง ทางคือกัน
หกอีลิงเหรอได้เอาเสียมมา
เออเอาเลย
ขอสัมภาษณ์เลยค่ะขอ
ทำไมเราพักก่อน
ขอสัมภาษณ์หน่อยค่ะขอสัมภาษณ์หน่อยค่ะนางกินมะม่วงอร่อยไหมคะ บาดบัดแล้วแขนของ
เฮียเหยิน
ไอ้ปวก
เมียแก
ก็จะประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมเอาเป็นว่าใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับผมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของผมด้วยนะครับผมคลิปหน้านะครับผมจะเป็นอะไรอย่าลืมมาติดตามด้วยครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ
มาต้านคันคัน
สวัสดีครับ
ตกมากูไหนแกกุ้ง กุ้งในแขนในแขนกุ้งกุ้ง
หืม
นี่นี่ในแขนนี่ตกไปนะอ่าบินไปแล้ว
คนดู